จักบอกว่าวันนี้จะมีแฟนมีที่นี่ พอพักกองก็เลยอยากมาเซอร์ไพรส์ไง
และมันจะเป็นเช่นนั้น
ノリネヨオクルヨ
ありがとうありがとうございます。
ปล่อยดิ
ยกโทษทุกสิ่งที่
เฮ้ยนายทำอะไรอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณเป็นใครทำไมเขาต้องมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นด้วย
คนนี้แหละครับพี่กันที่จะมาเป็นผู้จัดการใหม่ของผม
แกชอบจักใช่ไหม
นี่คุณระวัง
รู้ว่าเราไม่ควรเจอกัน
น่าดูมาก อันนี้แค่ทีเซอร์30 วินาทีนะ
ครับ
โอ้โห สุดยอดมากเลย
ขอบอกเลยนะฮะว่าเรื่องนี้นะครับช่องวันของเรานะครับ import ลิขสิทธิ์มาจากซีรีส์เรื่องดังของทางเกาหลีเลยนะฮะเอามาถ่ายทอดเป็นละครดราม่าเคล้าน้ำตา รับรองเลยว่าเข้มข้นสุดๆครับ
ชอบมากเลยอ่ะเรื่องเนี้ยคืออินมากๆตั้งแต่ตอนยังเป็นซีรีส์เกาหลีแล้วอ่ะดูแล้วมันน้ำตาไหล
หยุดฮะอย่าเพิ่งน้ำตาไหลนะฮะเพราะว่าคราวนี้ผมเชื่อว่าพี่เดียต้องเตรียมภาชนะไว้เลย
ครับ
ทำไมอ่ะ
ซับน้ำตาอีกรอบแน่ๆเพราะว่าคราวนี้นะครับขอโทษที่รักเธอละครเรื่องนี้นะครับได้ผู้กำกับหญิงฝีมือเยี่ยมพี่ปุ้ยพะอูนนะครับรับหน้าที่กำกับการแสดงและอย่างที่เราเห็นนะครับนักแสดงนำนะฮะพั้นช์ วรกาญจน์ไนกี้ นิธิดลนะฮะแกงส้มธนทัตแล้วก็โม มนชนกครับ
ครับ
โอ้โหแต่ละคน
ใช่นะครับซึ่งในวันนี้นะครับรายการข่าววันนี้ Special มีสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับละครเรื่องขอโทษที่รักเธอมาฝากกันด้วยครับ
Sorry I Love You ซีรีส์โรแมนติกดราม่าจากประเทศเกาหลี ที่เคยเรียกน้ำตาจากคนดูมาแล้วอย่างท่วมท้น จนกลายเป็นที่นิยมไปทั่วทั้งแถบเอเชีย และเพื่อเป็นการเอาใจคอละครแนวดราม่าเคล้าน้ำตา ช่อง One 31 เลยขอหยิบมาทำใหม่เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทย ในขอโทษที่รักเธอ
ที่ฉันรักเธอ
เมื่อพี่อ่านบทของที่แปลมา แล้วพี่รู้สึกว่าอยากทำบทอันนี้จังเลยอ่ะ มันแบบมันเป็นการเขียนบททางที่เราไม่คุ้นเคยใช่ไหมคะมันมาจากคนละวัฒนธรรมกัน แล้วเมื่ออ่านแล้วพี่ชอบมากพี่ก็เลยคงบทไว้เพียงแต่เปลี่ยนบางอันให้มันเป็นไทย เปลี่ยนกลิ่นและรสให้มันเป็นไทย ถ้าถามว่า ของเกาหลีเข้มข้นมากของไทยจะเข้มข้นไหมมันเหมือนกัน
ขอโทษที่รักเธอ เรื่องราวของกันตะ นักเลงหนุ่มที่ถูกครอบครัวทิ้งให้เผชิญโลกอันกว้างใหญ่เพียงลำพังตั้งแต่วัยเด็ก และคิดที่จะล้างแค้นทุกวิถีทาง เมื่อรู้ความจริงว่าแม่ผู้ให้กำเนิดคือซุปตาดาราค้างฟ้า ที่เคยทิ้งเข้าไปในช่วงที่ยากจนข้นแค้น และกลับไม่ใยดีหลังจากที่มีชีวิตเลิศหรูสุดท้ายเขาจะเลือกปลดเปลื้องพันธนาการของตัวเอง ด้วยการล้างแค้นเพื่อลบล้างความทุกข์ในใจ หรือจะเลือกที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้อง เมื่อเขาได้พบเจอกับความรัก นอกจากเรื่องราวอันเข้มข้นที่จะมากระชากต่อมน้ำตาคอละครไทยให้ดื่มด่ำกันอย่างถึงอารมณ์แล้วผู้กำกับหญิงคนเก่งปุ้ยพะอูนก็ยังได้คัดสรรเหล่านักแสดงมากฝีมือมาร่วมประชันบทบาทกันอย่างคับคั่งไม่ว่าจะเป็นพระเอกหนุ่มไนกี้ นิธิดลที่รับบทเป็นกันตะมาประกบคู่เป็นครั้งแรกกับสาวพั้นช์ วรกาญจน์ที่รับบทเป็นต้องตาและยังเป็นการโคจรมาเจอกันอีกครั้งของหนุ่มแกงส้ม ธนทัตในบทจักรเทพและสาวโม มนชนกในบทรสรินรวมไปถึงนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างพ่ออีทสุประวัติปัทมสูตรเกรียงไกรอุณหนันท์และนักแสดงหญิงเจ้าบทบาทนกสินใจเปล่งพาณิชย์ที่จะมาเสริมทัพให้ละครเรื่องนี้สนุกสนานครบรสถูกใจคอละครช่อง One 31 แน่นอน
ทุกตัวละครมันลงตัวมากๆ แล้วก็ด้วยความเข้มข้นเนี่ยยังเข้มข้นเหมือนเดิมผมเชื่อว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเข้มข้นมันแซ่บทุกอย่าง
พี่จะบอก นักแสดงว่าไม่ต้องไปดู อย่าดูของเก่าเพราะว่าคนเราอัตโนมัติจะเลียนแบบจะพยายามเล่นให้เหมือนสิ่งที่เราเห็นก็บอกเขาว่า อ่านบทเป็นตามตัวละครแล้วรู้สึกยังไงให้เล่นออกมาเป็นไทยเพราะว่าพื้นฐานของอารมณ์ของไทยกับของเกาหลีนะต่างกันเพียงแต่ว่าความเข้มข้นเหมือนกันทุกอย่างค่ะ
คุณเป็นใครทำไมเขาต้องมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นด้วย
คนนี้แหละครับพี่กันที่จะมาเป็นผู้จัดการใหม่ของผม
แกชอบจักรใช่ไหม
นี่คุณระวัง
ขอโทษที่รักเธอเนี่ยนะคะเป็น ละครอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ภูมิใจนำเสนอมากพี่รู้สึกว่า มันสะเทือนใจเหลือเกินคนที่ซาดิสชอบความ เศร้าชอบความขยี้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ยได้ดูดราม่าได้ดูนักแสดง แข่งกันเล่นแล้วก็ สนุกกับการเอาทักษะของตัวเองออกมาเล่น อย่างมากมายคิดว่าจะได้ผู้ชมจะได้ดูละครไทยที่ สนุก สนุกในที่นี้หมายถึงเรียกน้ำตาแตก ปัสสาวะราดแน่นอน ขอโทษนะ
ขอโทษที่รักเธอ ขอโทษที่ฉันรักเธอ
ขอโทษที่รักเธอ
โอ้
อยากดูอ่ะ
ครับ
นี่
มากเลย
นี่แค่เบื้องหลังนะฮะวันนี้ครับเรามีตัวอย่างเต็มๆที่นี่ที่แรกครับขึ้นชื่อว่าข่าวคืนนี้ Special ต้อง Special แน่นอนกับตัวอย่างเต็มของขอโทษที่รักเธอ
ใช่ครับจะรออะไรนะครับไปชมกันเลยครับ
และอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับผมว่าคุณแม่ของผมเนี่ยเป็นนักแสดงยอดฝีมือจริง
จ๊ะนี่
ใจในใจฉันมีเพียง
จำได้ว่าจักบอกว่าวันนี้จะมีแฟนมีที่นี่พอพักกองก็เลยอยากมาเซอร์ไพรส์ไง
และมันจะเป็นเช่นนั้น
ลูริเนโยโอกุรุโย
ありがとうありがとうございます
ปล่อยดิ
มาทำอะไรอ่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
คุณเป็นใครทำไมคุณต้องมองฉันด้วยสายตาแบบนั้นด้วย
คนนี้แหละครับพี่กันที่จะมาเป็นผู้จัดการใหม่ของผม
แกชอบจักใช่ไหม
นี่คุณระวัง
รู้ว่าเราไม่ควรเจอกันอย่างนี้
ต่อจากนี้ไปฉันจะดูแลนายเองนะ
สมองก็สั่น
คุณไม่รู้เลยเหรอ ว่าตองเขาชอบคุณ
เธอไปอยู่กับเขามาใช่ไหม
เรายุ่งกับฉันได้แล้ว
แต่ใจของฉัน
มันจะเป็นไปได้ยังไงเด็กหนุ่มที่แข็งแรงแบบเขาจะเป็นโรคที่รักษาไม่ได้
พ้นมาไม่มีสักช่วงเวลา ที่จะไม่คิดถึงเธอ
เราจบกันแค่นี้เถอะนะ
ผิดไหมถ้าใจมันยังรัก แต่เธอ
ไม่มีเธอจะอยู่ไม่ได้
นาย
ว่าควรต้องหักห้ามใจ
บ้านใหญ่โตอย่างนั้นต่อให้เขามีลูกกี่ร้อยคนเนี่ยเขาก็เลี้ยงได้ทั้งนั้นแหละ
ไม่มีค่าใด ก็อยากจะขอรักเธอต่อไป
ขอโทษนะ
ขอโทษที่รักเธอ ขอโทษที่ฉันรักเธอ
อยากดูมากอยากดูมากๆ
ใช่แล้วก็เพลงเพราะๆด้วยจาก Kangsom นะฮะเพลงประกอบละครด้วย
feel แบบ feel มาแล้วว่ารู้เลยว่าเดี๋ยวถ้าดูปั๊บนี่คือแบบน้ำตาไหลเยอะแน่นอน
รอติดตามชมนะฮะปีหน้าทางช่องวันช่อง 31 ครับ
ครับ